งต้มเส้นขนมจีนอยู่ค่ะ ส่วนสวนผักเรา <laughs> มีผักโขมและผักสลัด หอมแดงแล้วก็บักพริกเนาะจ้า เดี๋ยวเรามากินกันเนาะจ้า ส่วนปลากระป๋องก็เป็นสองปลากระป๋องเนาะจ้ะแม่แต้วใส่สองป๋อง แล้วก็ใส่แค่น้ำปลาลงไปนิดนึง หลังจากนั้นบ่ต้องปรุงหยังเลยจ้ะอร่อย รสดีแล้วก็ผงชูกับบ่ใส่จ้ะ
Ni
วินกับลีน่าเขาจะกินแบบนี้นะคะ
Kan äta?
เขาจะกิน อันนี้เป็นไก่แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
Menas.
ไก่เบอร์เกอร์
Hamburger.
Queer.
Menas.
เอากินเองเนี่ยมันร้อนเลย
Kan jag äta den?
ได้มันวินไปให้ดินนี่นะ
Nej.
เรามีผักด้วยโซมันวินนั่งนี้
Vad är det?
มาด้วยจะกินข้าวน้ำกันโอ้ยมาจ้ะโซนั่งกินดีๆนี่นาว่าสิเอาเส้นว่าสั่น
Mm.
จะถามมานั่งที่กินบ่บ่รู้ก็ถามว่านั่งอยากเล่นบ่อยากเล่นแน่นอน โอ้ยโถเด้อจ้ะท่านผู้ชมกองกับพ่อกองกอง
Hej.
คั่วก็ได้หน่อย Ska ha den? Ska du ha den?
Nej.
Nej.
En hunden.
นั่นเห็นบ่พ่อถามบอกว่าไม่ แต่พ่อเขาจะเก็บบอกว่าจะเอาอยู่แบบจะแกล้งแม่ตลอดนะลีนานะ Är bra så Melvin? แมน วินคนเก่ง
How are you, Mama?
I love you too เห็นบ่
Nini done.
นั่น Ingen som är dum ว่าอายเจ้าของอันบ่ดีแล้วบัดนี้
Mama done.
หึงอ้ายพี่น้องหึงอีหยังก็อิจฉาบอก <laughs> ตามภาษาเด็กน้อยล่ะเอา varsågod och ät ลูกกินได้แล้ว มาเด้อจ้ะท่านผู้ชม อาจจะบ่เห็นเนาะนี่เนาะอนุสิไปหาแนวมาอันเดี๋ยวเด้อจ้ะเบิ่งเด็กน้อยไปก่อนโลดไปหาแนวมาห้องก่อนเดี๋ยวไปนิดหน่อยลีน่า <coughs> ไม่รู้จะทำได้ไหมขอโทษด้วยจ้ะถ้ามานั่งกินคนเดียวนี่ก็จะอันเป็นอีกแบบนึง ถ้ากินน้ำเด็กน้อยก็จะเป็นแบบนึงสิล่ะ แบบสดๆเลยพี่น้อง เอากินแบบนี้ คือก้มเอาดอกจ้า ถ้าจะไปตั้งอีกอันขอบอันนั้นใกล้ฝาผนัง เสียงมันจะบ่ค่อยได้ยินนะพี่น้อง คือจังหนูจะนั่งไกลเลยจังซี่นะ อร่อยไหมลูกได้กด
Det är också gott.
Den. มันใหญ่เกินไปลูกแดนคาร์ถอ
Kan också gott.
อะไรดีน่ะ
Den är också gott.
Gott är det gott du visarท่านผู้ชมatt det är gott.
Ja.
ขยับมาจ้า
I want that.
เราเอามาเฮ็ดหยังนี่สอมใหญ่ๆนี่ เอากิน Varsågod แม่วินเอาขนมจีนไหมลูก เอาวะ มันเอาลิตร
Menar det så mycket?
ละ เออกิน เราดูลีน่านี่ มาเลยจ้ะ ใส่มือนี่ละ มันจังแสบมันจังสัมผัสเนาะจ้ะ มาพอจะไม่ทันผู้ชม
Mamma.
ครับผม
Tapon.
Ja แมนวิน
Tapon.
ครับผม
Mamma, jag ska köra bil. Oj, oj, oj.
แล้วก็
Mamma.
Ja.
Köra vägen. Det här.
ใส่ปลากระป๋องลงไป พริกเขียวนี่มีหั่นลงไป เอาแปะสะปลากระป๋องบัดนี้ของ
Jag hamburger dressing.
อันนี้ผักขมเด้อจ้ะเอาใส่
Ketchup. Jag hamburger dressing. What doing? Mm. Mm-hmm.
นี่น่ะอย่าว่าแอะแม่ล่ะลูกแม่หมิมยังบ่เคยว่าแอะเลย
Then.
เอาเลยลูก กินซะลูก กินซะบักละ
What doing?
อันนี้สายกิน แต่นั่งจะเล่นก่อน แต่ถามว่าสายกินบ่ กิน ถ้ากินอิ่มแล้วจังซี่นางก็จะมาเข้าครัวก็จะบอกแม่ แม่ฉันหิวกล้วย แม่ฉันหิวขนมปังจังซี่นะนางจะ มาเรียกแม่ทันที ส่วนแม่นวินเนี่ย ถ้ากินเขาอิ่มเขาก็อิ่มไปเลย นอกจากถ้าเขาอยากกินแซนด์วิชเขาจังบอกจังซี่นะ มาเด้อพี่น้อง
You know this shopping.
ช้อปปิ้ง
Yeah.
อะไรลูก
Där.
อะไรบอด
Han från hamburgardressing.
Du har hamburgerdressing där. กินให้มันหมดก่อนลูก
You har ketchup.
Ja, du tar äter den.
There are chicken burger.
อ๋อเพิ่นเสียเมียชิคลิงเบอร์เกอร์
Där.
อ๋อโอเคโอเค นี่นะ Varsågod sitt.
You know what chicken burger.
มันมีเจ้าชิคกิ้งเบอร์เกอร์ แบ่งครึ่ง ของลีน่ามีอยู่ ของลีน่ามีอยู่นี่พี่น้องชิคกิ้งเบอร์เกอร์นี่ แต่ มักกวน เห็น ไอได้
Kan också mer släppa?
นั่งเสิร์ฟลูกนี่นี่ละจ้า
Mm. Wow.
สิไปร้อยกินยามมื้อแลงบ่ ก็อยากนั่งกินข้าว น้ำลูกเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ มาเด้อจ้ะท่านผู้ชมโอ้ยเนาะ อะไรลูก
I'm strong.
อันนี้มันบ่แม่นไก่เด้อลูกที่บอกลาจับมันเป็นปลากระป๋องเด้อ fisk
En fisk.
ใน makrill
En chicken burger.
อ๋อ du äter chicken burger บักลากินโลดนะแม่เหลือไว้ให้บักลากับลีนาน เห็นป่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Tack mycket ลูก อย่าแอดตลอดลูก
It's a chicken burger.
บักลาห่วงแม่ตลอด
Chicken burger kan äta.
ลาชอบเหรอ chicken burger นะมันเหมือนนักเก็ตนั่นแหละแต่มันจะเป็นแบบเบอร์เกอร์เนาะ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อปลานี่น้ำน้ำลูกเนาะแต่ก็ต้องไปคนละร้านละแบบนี้ มาจากพริกเขียว เอาจักหน่อย เผ็ดแถวเนาะบัดนี้
Titta, en bollen. Mamma, titta! Wow.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Wow. What?
น้ำอีกแล้วโอ้ยกินพริกเขียวน้ำใดมีแต่สะเอะ
Oh.
Kolla där, mamma.
อันนี้ลีน่าอย่าเล่น
Mamma, kolla där. Se. Mamma. Kolla där.
ครับผม
Kappen.
อืม
Mamma. En hund.
คนจูงมาไปข้างนอกแม่วินเลยถามก็เลยบอกว่าดูสิดูสิแบบนั้น
Här. Kan du inte mer roka?
Nej, du får äta den här först. Här har du kycklinglår. กินให้มันหมดเลย
Inte.
อืม แง่มากแง่มาก
Kan du med?
Vad vill du ha? อะไรนี่เอะ Den eller den?
Den.
Du har här ลูก Här Lina มากิน Så här äter man. แซ่บพี่น้อง กินแบบแยกๆเนี่ยมันแซ่บ อืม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 ลูกไปไทยนอกแบบ เผ็ดกับพ่อเผ็ด
Kolla där, mamma, kolla där. Ja.
เอามามา äta mat อยู่ลูก
Kolla där.
อ๋อ มาแล้วจ้ะ อืมอืมอืม เอาไป อืม แม่วินว่าอะไรเป็นไรลูก กัดลิ้นเจ้าของบ่ What happened? เอาแม่วินข้าง
Daddy Pig and Grandpa Pig and Mommy Pig
แม่วินข้างบ่ลูก
and Mama,
ครับผมเดี๋ยว
Capon,
แมนวิน
and Grandma and George.
อ๋อแมงวันบ่ได้แมงหยัง
Mera.
เนี่ยอะไร
Mera chicken burger.
แว่นตาลูก มาเด้อจ้าท่านผู้ชมมากินน้ำกันเด้อ ทำไงหลาย ให้ลูกก่อน
Här.
ได้รสชาติปลากระป๋อง ก็จังกินขนมจีนไปเลยพี่น้อง แต่แบบแยกๆ แซ่บคัก อะไรลูก นี่ละทาโก้อีสาน <laughs> ทาโก้ปลาอีสานบอก แอตตลอดลูกลากินหรอก ถ้ามีผักสะระแหน่น้ำเหนียวโอ้ยคงสิแซ่บพี่น้อง นี่น่าเพิ่นสิห่อฟราย นี่น่าเพิ่นเอาแผ่นจังซี่แว่นตาแม่นเว้น นี่น่าเพิ่นเอาแผ่นจังซี่กับฟรายใส่นั่งก็หยิบกิน <laughs> เอา
Det är något gott.
Mm. Ding.
แซ่บหลายแซ่บหลาย กดไลค์กดไลค์
Mamma. De tappar mina te.
ที่นี่สิกินจังซี่ได้ป่ะเนี่ย
Slap. Slap. Ah!
อะไรลูกอะไร What happened
Mamma.
ครับ
Cup.
What will do?
And get shirt keys. Shirt keys.
เออบ่เข้าใจลูก มาแบบนี้
Åh nej, finns det en klar?
ขนมจีนกับปลาป๋องแบบนี้ จะกินพริกแม่
Hej för mera.
เดี๋ยวเฝ้ากวนกำลังยำบักพริกอยู่
Det är med vinter. Mamma, nu med. Det är med vinter. Kan du också ner kan? Mamma, kan du också ner kan?
Vad vill du ha? อยากเล่น อันนี้ก็อยากเล่น อยากเฮ็ดเอง แต่มีอยู่นี่
Tack så mycket. Thank you.
Varsågod.
Mera. Mera chicken burger.
น่ากิน ขนมจีนกับ ketchup
Yep.
เอากิน Varsågod Varsågod บ่อยากให้กวน
Mamma, titta!
What doing?
Där!
แม่ถามขึ้น What doing?
Jag tror det så.
อือหือ
Mamma, jag köket är blöter. Det är slapp. Mamma, jag köket är slapp. Slapp.
Den här. Knappen.
ยังสิล่ะ
Kan du också med köpa? Jag dör.
Det går inte. นั่งสิเลนอัน ketchup อันซอสมะเขือเทศนะ
Jag ska ha den. Mamma. Mamma. Här är master. You can eat soppa. You can eat mamma.
อือหือ
Den.
หาเวลายากพี่น้องถ้ามานั่งกินคนเดียวนะหาเวลายาก ก็เลยได้กินข้าวพร้อมลูกแล้วยามกินข้าวพร้อมลูก ขอโทษขออภัยแล้วจ้ะเพื่อลูกอาจจะกวน เว้าสวนมาแน่แล้วแม่ก็ต้องตอบลูกแน่อหย่างจังซี่นะแล้วก็แม่ก็อยากเว้านำท่านผู้ชมนำมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะจ้ะชีวิตจริงนะ เกือบทุกบ้านละจ้ะบ้านหลังใดมีเด็กน้อย
And där. Ja.
อิ่มแล้วบัดนี้
Art.
แม่สิไปกินน้ำแล้วจักหน่อย We say hello ท่านผู้ชม พี่น้องคะแม่ต่ายไปแล้วเด้อจ้า Hej då ท่านผู้ชม
Hejdå.
Hej då.